คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการลดอาการท้องเสียในลูกหมูที่กินนมแม่อยู่นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมทำอยู่นะครับ ก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละฟาร์มจะมีวิธีการจัดการเนาะแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละคนนะครับเนาะวันนี้ของผมจะมาแนะนำวิธีของผมนะครับ ของผมนี่คือหลังจากคลอดวันที่ 2 วันที่ 3 นะครับ ผมจะปั๊มตัวยาเอนโลฟลอกซาซินซึ่งเป็นยาปั๊มนะครับ จะปั๊ม2รอบนะครับ แล้วก็วันที่ 4 กับวันที่ 5 ก็จะเป็นตัวยาโททาซูเรียลนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อตามร้านขายยาได้เลยนะ เอาชื่อยาไปถามหมอที่ร้านยาก็ได้ครับ ที่ผมปั๊มอย่างละ2ครั้ง 2 วันติดเนี่ยก็เพื่อ ป้องกันตัวไหนหลุดนะครับ เพราะว่าการปั๊มปากลูกหมูเนี่ยมันจะอ้วกเป็นธรรมดาเนาะ เผื่อบางตัวมันเราปั๊มไปแล้วมันอ้วกออกมามันไม่ได้ยานะครับ ผมก็เลยต้องปั๊ม2รอบนะครับ เพื่อ กันหลุดยากัน หลุดเฉยๆนะครับ ใครจะปั๊มครั้งเดียวก็ได้เอนโลครั้งเดียว แล้วก็ โททาซูเรียลครั้งเดียวก็ได้ครับ เน้นย้ำนะครับโททาซูเรียลเนี่ยต้องปั๊มวันที่3ถึง5เท่านั้นนะครับ อย่าก่อนนี้แล้วก็อย่าหลังนี้นะครับ ยามันจะได้ผลดีที่สุดนะครับเนาะปั๊มถามว่าปั๊มเนี่ยปั๊มได้ครับ แต่ว่า ช่วงวันที่3กับวันที่5เนี่ยตัวโททาซูเรียลเนี่ยถ้าเราปั๊ม วันที่3ถึงวันที่5ช่วงนี้มันจะได้ผลดีที่สุดนะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ผมทำอยู่เนาะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่อาจจะไม่มีที่อื่นทำเหมือนผมเลยก็คือ หมูหลังคลอดเนี่ยตั้งแต่หลังคลอดจนถึง15วันเนี่ยผมจะไม่ให้น้ำให้กินเลยนะครับ งดน้ำเลยนะ เพราะว่าในน้ำเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีเชื้อหรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อเนี่ยก็ ปลอดภัยไปนะฮะแต่ถ้าน้ำตามชาวบ้านที่ดูดจากน้ำบาดาลมาเนี่ยมีเชื้อแน่นอนครับ อันนี้ก็คือวิธีลด ท้องเสีย ของวิธีของผมเองนะครับ อันนี้ จะเป็นเคล็ดลับที่ผมมาแนะนำให้เลยนะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ แล้วก็ มันก็เหมือน ที่ผม งดน้ำช่วง หลังคลอดถึง15วันแรกก็เหมือนคนเราแหละครับ คนเราเนี่ย ทารกเนี่ยครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6เดือนเนี่ย หมอไม่แนะนำให้กินน้ำนะ ครบ6เดือนแล้วค่อย ให้น้ำให้เด็กน้อยกินเนาะก็เหมือนกันเลยใช้หลักการเดียวกันเลยหมูเนี่ย แรกเกิดถึง15วันผมจะงดน้ำเลย ให้มันกินนมแม่อย่างเดียวมันก็ได้น้ำอยู่แล้วครับ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับของผมเลยนะ เพื่อนๆลองไปดูมันช่วยได้อยู่ครับลดปัญหาได้เลยของผมเนี่ยบางคอกเนี่ยตั้งแต่เกิดจนหย่านมเนี่ยแทบไม่ท้องเสียเลยครับไม่ท้องเสียเลยก็มีครับไม่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ท้องเสียเลยครับ ถ้าทำตามนี้เลยนะ ลองไป ทำดู แล้วก็อีกอย่างก็คือ เรื่องต้องดูแลหลังจาก15วัน แล้วเนี่ยเราให้น้ำแล้วก็ต้องน้ำก็ต้องผ่านการฆ่าเชื้อนะฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนเนาะบ้านเราชาวบ้านอะไรก็ใช้คลอรีนเม็ดก็ได้ครับสะดวกดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องสำคัญเลยก็คือ เรื่องการกกลูกหมูนะครับก็ต้อง ให้ความอบอุ่นกับลูกหมูเนาะเพราะลูกหมูเนี่ยมันเป็นเหมือนเด็กน้อยอ่ะมันยังต้องการความอบอุ่นนะครับยังต้องห่มผ้าอะไรอย่าให้โดนลมเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับเหมือนกันเลย เหมือนกันเลี้ยงเด็กเลยครับเลี้ยงหมูเนี่ยลองไปแนะนำดูเดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปนะครับว่าจะทำยังไง ของผมก็จะมีประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม